วันนี้เจอเรื่องอะไรไม่สบายใจช่างมันบ้างก็ดีเหมือนกันนะโยมช่างมันบ้างก็ดีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ชั่งใจไม่ได้ชั่งน้ำหนักว่าบางทีก็มันหนักที่เราหนักที่หัวคิดของเรามากเกินไปจนไม่ได้ชั่งน้ำหนักว่าจริงๆเรื่องของโลกมันก็เป็นธรรมดาแบบนั้นให้เป็นน้ำหนักของโลกไปบ้างไม่ต้องมาแบกไว้ที่น้ำหนักของหัวคิดของเรามากมายจนเกินไปช่างมันบ้างก็ดีวันนี้ถ้าเจออะไรแล้วไม่สบายใจลองชั่งใจชั่งใจว่าเราคงจะต้องชั่งมันบ้างเพราะว่าหนักที่หัวเรามากเกินไปแบกรับไว้มากเกินไปเรื่องบางเรื่อง เอาเป็นว่าเรื่องทุกเรื่องเป็นเรื่องของโลกโลกนี้ก็มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ปะปนกันนะทั้งดีทั้งไม่ดีวันนี้หลายคนที่แบกรับมากเกินไปช่างมันบ้างก็ดีชั่งใจและคิดว่าเราจะต้องได้กำไรความคิดไม่ขาดทุนความคิดช่างมันบ้างก็ดีชั่งน้ำหนักให้ดีช่างมันบ้างก็ดีชีวิตจะได้มีความสุขเสียทีนะโยมขอเจริญพรเป็นกำลังใจ